สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพามาดูเตาถ่านอีกแล้วนะครับ นี่ครับเตาถ่านของผม เผามา สามสี่ ปีแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ข้างในเป็นท่อซีเมนต์สองท่อนะครับ แล้วมีฝาปิดซีเมนต์ผ่าซีก แล้วต่อท่อเหล็กขึ้นมานะครับ ฟันออกไม่เยอะครับ เผาแบบนี้ นี่รูดูดอากาศเข้านะครับ ทำไว้สองข้างสลับ แล้วก็ ด้านหน้าเป็นรู จุดไฟนะครับ รูเอาไฟเข้าตอนแรก แล้วนี่คือไม้ฟืนนะครับ ฟืน เหลือจากการตัดแต่งกิ่งนะครับ ผมเอามาตัดเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อจะมาทำถ่านนะครับ จะเผาในนี้ นี่เผาไปเมื่อคืนนะครับ ประมาณคืนกับวันทำไม้เล็กนะครับ ใกล้สุกแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ในสวนตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วว่างจากการทำสวนก็มาเผาถ่านนี่แหละครับ ตอนนี้น้ำส้มฟันไม้ก็แห้งไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้รองไว้นะครับ อันนี้ นี่ครับมันจะย้อยลงนี้น้ำส้มฟันไม้ ตอนนี้มันแห้งไปแล้วนะครับถ่านใกล้สุก มันจะเหนียวเหนียวออกมาอย่างนั้น เป็นน้ำเหนียวเหนียว ใกล้สุกแล้วครับผมว่าคืนนี้อีกสักประมาณสามชั่วโมงน่าจะสุกแล้วครับถ่านเตานี้เดี๋ยวก็ได้ปิดแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเปิดกันนะครับ ว่าถ่านเป็นลักษณะแบบใด ถ่านไม้ลำไยนะครับ ผมเผาเอาไว้ใช้ ฟันเริ่มจางแล้วครับ ฟันไม่เยอะครับ มันไม่เหมือนกับเผาชาวบ้านเขาเผาแบบแกลบแบบหลุม ฟันจะเยอะ แบบนี้ฟันไม่เยอะครับ นะครับ ฟันออกประมาณนี้ได้ถ่านก็ประมาณสัก เต็มที่ก็สี่กระสอบครึ่งนะครับสี่กระสอบ ถ้าสุกหมดสี่กระสอบครึ่งกระสอบอาหารหมูนะครับ นะครับ ในสวนหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้ว กิ่งไม้เล็กๆเราจะเผาทิ้งเฉยๆก็เสียดายนะครับ ผมเลยเอามาทำถ่าน นะครับประหยัดต้นทุนอยู่ในสวนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนถ่านสุกเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูโอเคครับ นี่ครับเตาถ่านเดี๋ยวเราจะเปิดกันดูนะครับ ปิดไว้สองคืนแล้วครับมันจะเย็น นี่ครับปิดรูเราก็ปิดง่ายๆใช้ขวดนะครับปิดรูที่ อากาศเข้าอากาศออกนะครับ นี่ครับ เราปิดหมดแล้วนะครับ หน้าเตา ปิดหมด เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ ไม้ลำไยเศษวัสดุเหลือ จากการแต่งกิ่งนะครับ เหลือเยอะครับผมเอากิ่งออกเยอะ เอากิ่งออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของผม นะครับมันจะ รุ่นประมาณนี้รุ่นน้อยก็มีเผาได้หมดครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างใน ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ รอมันเย็นเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลองเปิดให้เพื่อนดู จะถ่านจะสวยแค่ไหน นี่แหละครับมาเปิดดูกันนะครับว่าถ่านหน้าตามันเป็นยังไง มันจะดำทุกก้อนไหม นี่ครับฝาของผมเปิดผมผ่าครึ่งเนาะนี่ครับ โอ้ย โอ้ย มันเมื่อก่อนใส่เต็มนะครับแล้วก็มัน เนี่ยเราเผาไปมันก็ยุบลงสงสัยได้สักสามกระสอบแล้วมั้ง นะครับ เป็นถ่านทุกก้อนครับ เล็กๆก็ใช้ได้หมดครับ เนี่ย ถ่านในหลุม นะครับเดี๋ยวเราใส่กระสอบแล้วครับ โอเคครับ เศษวัสดุเหลือ ครับ ถ่านไม้ลำไย เผาในเตา เผาเสร็จผมก็จะเอานี้ใส่กระเผาต่ออีกแล้วครับ ต่อต่อไป โอเคครับเศษวัสดุเหลือใช้จากสวนมา เผาถ่านนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเยี่ยมครับ